มาทานด้วยกันค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่ นี่ค่ะเราก็จะเก็บลูกสุกๆนะคะ ไปทำ เอ่อดองพริกเกลือค่ะเพื่อนๆเอาไว้กินค่ะ มะม่วงหาวนะคะ เดี๋ยวเราจะเด็ดสุกๆเวลาเด็ดก็ พี่เรนจะ สวมถุงมือค่ะ นี่นะคะ กลัวยางมันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปแคะเม็ดออกด้วยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ลูกนี้สุกมากเลย เพื่อนๆขนาดใส่ถุงมือนะคะ ยางยังติดเลยค่ะเห็นปะ เห็นไหมคะ ก็เก็บใส่กระมังไว้ก่อนนะคะ อืม เก็บลูกแดงๆด้วยนะคะ นี่วันนี้จะ กินมะม่วงหาวแบบเปรี้ยวเลยค่ะเพื่อนๆซีดเลยนะคะวันนี้ ไปเราจะเก็บเก็บได้เยอะแล้วค่ะ เนี่ยยางมันนะคะสดๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่ะไป นี่อีก นี่อีกนั่นหนึ่งละค่ะ นี่อีกพวงหนึ่งอุ้ยสวยค่ะพวงนี้ เอ้ยนี่เก็บไว้ค่ะอุ้ยน้ำทิ่มเลยค่ะเพื่อนร่วงละลุง นี่ได้แล้วค่ะ โอ้ร่วงไปโน่นเลย ไหน นี่อีก เก็บอีกนะ ยังไม่หมดค่ะเยอะเลย นี่ อันนี้ลูกเล็กนะคะเพื่อนๆคือกิ่งเขาหักอะค่ะ แต่เราก็จะเก็บไปดองพริกเกลือนะคะไว้กิน นี่พวงนี้ด้วยค่ะสวยไหมคะ โอ้ยน่ากินมาก นี่ตัดมาแล้วค่ะพวงนี้นะคะ น่ากินค่ะลูกใหญ่มาก นี่ค่ะ อืมเก็บสดๆเลยนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆแค่นี้ก็กินไม่หมดนะคะเพราะว่ามันเปรี้ยวค่ะ มีลูกสุกด้วยนะคะสุกมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราไป ผ่าเอาเม็ดออกก่อนนะคะผ่าครึ่งนะคะ ไป อืม ประมาณนี้ค่ะ มีเม็ดสุกด้วยนะคะ แล้วก็มาล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างให้ยางมันออกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะล้างเสร็จแล้วนะคะ โอ้อย่างสวยเลยค่ะ ต้องใส่ถุงมือนะคะเนี่ยค่ะ เราจะหั่นอย่างนี้ค่ะแล้วก็ เราก็จะแกะเม็ดออกนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห ดองพริกเกลือนะคะอร่อย มา ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ว่ามันจะ เปรี้ยวแค่ไหนนะคะมันจะแซ่บไหม อืม ยั่วน้ำลายเพื่อนๆนะคะเนี่ย อืม เนี่ย ชิมทีละเม็ดก่อนนะคะนี่ อืม อืมอร่อยค่ะ เปรี้ยวตาเหย อืม มาทานด้วยกันค่ะ อืม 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 แซ่บผมเพื่อนๆอืมเปรี้ยว อืม อืม อร่อยค่ะ นัวมากค่ะ อืมแค่นี้ก่อนนะคะขอตัวไปทานก่อนค่ะ